เรื่องของชุดตรวจ Antigen Test Kit 8,500,000 ชุดคุณผู้ชมขออนุญาตเรียกว่า ATK แล้วกันนะครับเพื่อเป็นการย่อนะฮะว่า ตกลงแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นแน่ผมเล่าคร่าวๆไทม์ไลน์สำหรับใครที่อาจจะตกหล่นไปนะครับว่าย้อนกลับไปกรกฎาคมที่ผ่านมาครับที่ประชุมบอร์ดสปสช.มีมติเห็นชอบให้ซื้อชุดตรวจ ATK 8,500,000 ชุดวงเงินพันกว่าล้านบาท มอบหมายให้โรงพยาบาลราชวิถีซึ่งเป็นหน่วยบริการในสังกัดของสธ.เป็นผู้จัดหาซื้อชุดตรวจดังกล่าวร่วมกับองค์การเภสัชกรรม โดยทางคุณหมอเกรียงศักดิ์วัชรานุกูลเกียรติผอ.โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและเป็นประธานคณะกรรมการต่อรองราคาของสปสช.ก็ระบุว่าเงื่อนไขเนี่ยก็คือเน้นไปที่คุณภาพ นะฮะต้องผ่านการรับรองจากองค์การอนามัยโลกราคาไม่แพงส่งมอบให้ได้เร็วที่สุด คุณหมอเกรียงศักดิ์บอกแบบนี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสปสช.ตั้งใจจะซื้อชุดตรวจ2ยี่ห้อที่ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกแล้วต่อรองราคามาแล้วด้วยนะฮะ เหลือชุดละ120กับ140แต่กลับพบว่าองค์การเภสัชกรรม ไม่ได้จัดหาซื้อชุดตรวจ ATK 2ยี่ห้อนี้มา คุณหมอสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดการล็อกสเปคชุดตรวจหรือไม่ ทีนี้เรื่องนี้ทางผอ.องค์การเภสัชกรรมคุณหมอวิทูลด่านวิบูลย์ก็ออกมาชี้แจงบอกว่าโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยมอบหมายให้อภ.คือองค์การเภสัชจัดหาชุดตรวจ 8,500,000 ชุดมีการดำเนินการที่โปร่งใสทำตามระเบียบไม่ได้ล็อกสเปค โดยบอกว่าก็เชิญมาเนี่ยมีการเสนอราคาของหลายๆบริษัท ตอนแรก จดหมายเชิญมีทั้งหมด24บริษัท บริษัทที่เสนอราคามามี19บริษัท พอไปดูคุณสมบัติว่าเข้าข้อกำหนด ที่ทางองค์การเภสัช ได้ตั้งไว้หรือไม่ ก็พบว่ามีทั้งหมด16บริษัท ใน16บริษัท บริษัท Osland Capital เสนอราคาต่ำที่สุดจะทำให้ประหยัดเงินไปได้กว่า400ล้านบาทเพราะชุดตรวจ ATK ของ Osland อยู่ที่70บาท ชื่อว่า เลอปูนะครับผมไม่แน่ใจว่าออกมาอ่านถูกไหมเลอปูโอเคถูกต้องนะครับเลอปู อ่ะ ในเวลาต่อมา ชมรมแพทย์ชนบทตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะ ไอ้ 8,500,000 ชุดชุดละ70บาทเนี่ย มันถูกนะไอ้ถูกกันถูกไหมถูกอะดีแต่มันมีคุณภาพหรือเปล่าเพราะเป็นยี่ห้อที่ FDA หรือว่าอย.สหรัฐเนี่ยเขาออกคำสั่งให้เรียกเก็บกลับมาจากตลาดไม่ให้ขาย แพทย์ชนบทเขาตั้งข้อสังเกต เนี่ยฮะ ก็เลยเป็นคำถามตามมาเต็มไปหมดเลยว่าโอเคงั้นชะลอจำได้ไหมฮะก่อนหน้านี้องค์การเภสัชบอกงั้นชะลออย.บอกงั้นชะลอ ปรากฏรองผอ.องค์การเภสัชก็บอกว่า คือมีความพยายามที่จะประหยัดงบประมาณของรัฐ แล้วก็ถามกลับไปยังสปสช.ว่า ถ้าต้องการ2ยี่ห้อที่องค์การอนามัยโลกแนะนำเมื่อเอามาขึ้นทะเบียนกับอย.ไทยจะเหลือยี่ห้อเดียว องค์การเภสัชบอกก็สปสช.เกิดอาการลังเลไม่ยอมตอบให้แน่ชัดว่าจะเอาหรือไม่เอาองค์การเภสัชก็เลยกลับไปดำเนินการการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบปกติต่อไปก็คือเดินหน้าลุย แต่ทางสปสช.บอกแบบนี้ฮะบอกว่าอภ.เนี่ยมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่าเพราะรับรู้มาว่ามีการล็อบบี้กับเจ้าหน้าที่ของตนอันนี้คุณหมอเกรียงศักดิ์บอกนะฮะ เป็นการภายใน แล้วในเมื่อเป็นเรื่องเร่งด่วนก็ขอให้มีการจัดซื้อในแบบของเขาได้หรือไม่ ขอให้เราตัดคำว่า WHO กับคำว่าการตีพิมพ์ออกได้ไหมเพราะจะทำให้การจัดซื้อภายใน7วันส่งของซึ่งจะตรงกับวันที่10สิงหาคมพอดี ตนจึงยอมข้อตรงนี้ไปให้ไม่ใช่ว่าตนเป็นคนปรับเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนมา คุณหมอบอกว่าอ้าวแล้วพอ 5-6 สิงหาก็ติดต่อขอปรับสเปคอีกแต่ตนไม่ยอม และว่าคณะกรรมการพร้อมจะออกมาปกป้องประชาชนเพราะไม่ว่าของจะถูกหรือแพงก็ต้องโดนด่าแต่พวกตนต้องทำงานแบบละเอียดรอบคอบกลายเป็นว่าเกิดดราม่าระหว่าง2องค์กรระหว่างสปสช.กับองค์การเภสัชขึ้นมา ทีนี้รองเลขาธิการอย.ก็ออกมาชี้แจงบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ชุดตรวจ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ผิดปกติอะไรเลยครับ จนถึงเวลานี้ที่นำไปใช้ก็เรียบร้อยดีนะครับส่วนที่ FDA หรือว่าอย.สหรัฐเรียกคืนเป็นเพราะว่าชุดตรวจนั้นเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วเกิดการลักลอบนำเข้าไปที่สหรัฐไม่ได้เกี่ยวกับการที่ว่าไม่ได้มาตรฐานแต่อย่างใดอย.ก็มาชี้แจงนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับแล้วก็บอกว่าชุดตรวจของเลอปูเนี่ยได้ผ่านการทดสอบของอย.ไทยแล้วโดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี นี่ฮะผ่านเกณฑ์ทุกอย่างขอให้มั่นใจเชื่อใจได้ว่าเป็นไปตามมาตรฐานสากล ต่อมาเมื่อวานนี้ครับองค์การเภสัชออกมาย้ำอีกรอบบอกว่าองค์การเภสัชเนี่ยได้ดำเนินการจัดซื้อตามเนื้อหาหลักของ TOR ที่สปสช.กำหนดมาซึ่ง TOR ล่าสุดไม่ได้มีระบุนะฮะว่าต้องเป็นมาตรฐานของ WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกก็เป็นไปตามหนังสือที่โรงพยาบาลราชวิถีส่งมาให้องค์กร นี่ฮะ แล้วก็ประสานกับสปสช.ประสานกับโรงพยาบาลราชวิถี ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าการจัดซื้อ ATK ครั้งนี้ ถ้าสปสช.และราชวิถีพิจารณาเห็นแล้วว่า มีผู้ขายเพียงรายเดียวที่มีคุณสมบัติถูกต้องตามที่ต้องการ สองหน่วยงานก็ระบุมาได้เลยฮะว่าจะเอายี่ห้ออะไรจะเอาบริษัทอะไรเหตุผลความจำเป็นคืออะไรก็ส่งมาที่องค์การเภสัชจัดซื้อด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงได้ แต่การจัดซื้อครั้งนี้ องค์การเภสัชบอกก็สปสช.กับโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยคุณไม่ได้ระบุมาให้นี่ องค์การเภสัชก็เลยงั้นจัดซื้อตามข้อบังคับขององค์การเภสัชละกัน เนื่องจากว่า มีวิธีการคัดเลือก เพราะมีผู้ขายหลายราย มันก็ตัดสินใจทำได้ในช่วงระยะเวลาที่ต้องการแบบเร่งด่วนเช่นกันเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆองค์การเภสัชก็คือเดินหน้าใส่เกียร์5ซื้อต่อ 8,500,000 ชุดของบริษัทออสแลนด์ วันนี้ครับคุณผู้ชมครับไทม์ไลน์ที่ผมเล่าไปทั้งหมดบริษัทออสแลนด์แคปิตอลจำกัดร่วมกับบริษัท World Medical Alliance ประเทศไทยจำกัด ได้ออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้ครับ บอกว่าผลการทดสอบที่มีการอ้างถึงข้อมูลที่ตีพิมพ์ในวารสารที่ศึกษาในประเทศปากีสถาน ที่บอกว่า คนใช้ผลิตภัณฑ์เลอปูมีความไวน้อยพูดง่ายๆคือพบเชื้อแต่ผลกลับเป็นลบทั้งที่ควรจะให้เป็นบวกบริษัทบอกว่าขอนำเสนอข้อมูลอีกด้านหนึ่งจาก3แหล่งได้แก่ 1. จากเยอรมนีเนี่ยทดสอบไว้เมื่อเดือนเมษายนปีนี้ พบว่าความไวในการวินิจฉัย 91.3% ความจำเพาะ 100% และเดือนมิถุนายนปีนี้พบว่าความไวในการวินิจฉัยคือ 95.5% ความจำเพาะ 100% ส่วนคณะกรรมาธิการยุโรป มีผลการศึกษาและทดสอบกุมภาพันธ์ปีนี้พบว่าความไวในการวินิจฉัย 92% ความจำเพาะ 99.3% และอีกหนึ่งแหล่งก็คือประเทศไทยแพทยศาสตร์รามาธิบดีความไวในการวินิจฉัย 90% ความจำเพาะ 100% ถามว่าไอ้ตัวเลขที่ผมพูดไปทั้งหมด ทางบริษัทเขาบอกว่ามันผ่านเกณฑ์ทางกฎหมายแล้วก็ผ่านเกณฑ์ที่องค์การอนามัยโลกกำหนด ก็คือความไวต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 90% ความจำเพาะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 98% ทางออสแลนด์เขาบอกแบบนี้ นอกจากนี้ครับยังได้มีหลักฐานอ้างอิงว่าที่อื่นเขาก็ใช้ คือทางออสแลนด์เนี่ยนะครับ ทางเลอปูครับทางเลอปูเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ผลิตเนี่ยนะครับได้ไปร่วมกับกระทรวงศึกษา ของประเทศออสเตรียครับมอบชุดตรวจแบบนี้20 ล้านชุด ให้กับนักเรียนในโรงเรียนประเทศออสเตรียได้ใช้ ก็เป็นข้อบ่งชี้ว่าเนี่ยออสเตรียเขาก็ใช้เลอปูนะเป็นแบบนี้ นอกจากนี้ครับก็ยังได้ชี้แจงถึงกรณี FDA หรืออย.สหรัฐทำไมถึงเรียกคืนออสแลนด์แคปิตอลชี้แจงแบบนี้ฮะบอกว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยมันมีข้อเกี่ยวโยงกับการลักลอบการนำเข้าและนโยบายกีดกันทางการค้าของจีนโดยห้ามสินค้ายื่นขอ FDA เมื่อครั้งโดนัลด์ทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี โดยล่าสุด FDA ได้มีการส่งหนังสือแจ้งเตือนไปยังผู้ผลิตให้ดำเนินการยื่นขอจดตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ก็จะได้จดทะเบียนกับ FDA แล้วก็จำหน่ายไอชุดตรวจของเลอปูในสหรัฐได้อย่างถูกต้องต่อไป ออสแลนด์ชี้แจงแบบนี้ และอีกหนึ่งข้อสงสัยคือเรื่องราคา ว่าทำไม มีคนตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะชุดตรวจในต่างประเทศในยุโรปของเลอปูเนี่ย มัน30กว่าบาทเองนะ ทำไมมาไทยแล้วมันกลายเป็น70ล่ะ เรื่องนี้ครับทางบริษัทนะครับ ได้ชี้แจงแบบนี้ฮะบอกว่าต้นทุนการนำเข้าเนี่ยมีการคำนวณรวมค่าขนส่งรวมแวต 7% ค่าขนส่งต้องเช่าเหมาลำเครื่องบินจากสายการบินไชน่าแอร์ไลน์ออกจากกรุงปักกิ่งแล้วพอมาถึงไทยก็จะมีค่าใช้จ่ายด้านการจัดเก็บชุดอุปกรณ์ภายในห้องที่มีอุณหภูมิเหมาะสมเพื่อคงคุณภาพของสินค้าแล้วทางบริษัทเนี่ยต้องส่งอีกกว่า 1,000 จุดทั่วประเทศยังมีค่าพนักงานค่าอะไรต่างๆนานาทั้งหมดล้วนเป็นต้นทุนที่บริษัทมีความจำเป็นต้องบวกเพิ่มจากราคาต้นทุนหน้าโรงงานเพื่อนำมาบริหารจัดการอย่างเหมาะสม สุดท้ายวันนี้ออสแลนด์เขาบอกแบบนี้ฮะ ขอยืนยันว่าราคาที่บริษัทชนะประมูลในโครงการนี้เป็นไปอย่างโปร่งใสและเหมาะสมกับคุณภาพชุดตรวจ ATK แล้ว